หาหกแต้มกันมันลื่นกันมัน
ตอนนี้ บ้านใดก็ได้ที่เขาเจ็บ
มันมีหัวคือกันเนาะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
หัวดิ
มันคือหกกับเก้าวันบ่
เออเปลี่ยนท้องแม่นเลย
ปีนท้องโอ้ยเว้านะเว้าเป็นนะเว้ยมัน
มันบอก
มันมีหัวนี่นะ ก็งัดขึ้นหน่อยนึงจะเป็นเจ็ดแล้ว
คิดว่าเลขมีสามเด้
หนึ่งสาม
แต่ไปซื้อสามศูนย์สามเจ็ดศูนย์
สามสามหกสามเจ็ด แล้วเปลี่ยนแล้วเราจะเปลี่ยน สามหกสามเจ็ด
เออเฮามาสามหกเจ็ดสามหกสามเจ็ดแล้วมันบ่มีอยู่นี่
ครับ เจ็ดสาม
สามก็บ่มีอยู่นี่นะ
สาม
มีแต่สิบสามกับสามสามเนี่ย
มันไปแพงเนาะ
อืมมึงเว้าตัว ถือใบเดียวนี่ละมันถือหลายใบหรอกมันถือ
สองใบ
สองใบ
สามเจ็ด
เอามาแลกกับผมก็ได้ครับบ่มี
เดี๋ยวแรกมันขึ้นไปนี่วะแรกมันขึ้นไปได้
เจ็ดใบมันจะแลกบ่ได้เนาะ
โอ้โห แรกได้กี่แรกเบิดปีเลย
แทนที่ผู้แรกให้จะได้ค่าแรกโมเมนต้น
ค่าเล็กลอย
ให้ก็สร้างต้น อ๋อคือเก่าอยู่บ่ช่วงนี้ เหมือนเดิม นี่ยิ้มยังตอม
กูนั่งแค่นมองแล้วมันก็มาเนาะบัด
นั่งรถเขา มากมากจะไปเงินเป็นยัง
ที่ที่ประจำเพิ่น
เอาบ่ดีเด้อ
ที่ประจำเพิ่นบ่
เอานั่งอยู่ก็ได้เท่า
คือถึงว่าเขาบอกว่า
บ่บ่บ่เขาบ่จับรถ
ไปล็อก
ไปไปไป
มองว่าใหญ่ๆด้วย
อันบอกยายนั่นเด้อฝากไว้นี่เด้อ ยายอ้วนอ้วน เออเออ
นั่งซ่อนอยู่
หมดยังลูกหมดยัง
ยังเอาตัวไหนอีกวะล่ะ
โอ้ยไม่มีตัวเอาแล้วพอแล้วสำนัก
ฮอดยังก่อน ฮะรถกับข้าว
หมดต้นไผ่ ต้นหนึ่งมันแตกเอาสองต้นแล้วมันแตกแล้ว ยังอีกสองต้นมันบ่ทันแตก
อยู่ไสอยู่หน้าเนี่ย
อยู่หน้า
เอา ว่าบ่ล่ะครับ
เอ้าพอดีเลย
นั่ง
อ๋อบ่เป็นหยังครับ
ไป
มื้อนี้มาสวยโพดแดดส่องหน้าผาก
จังหวานเหรอ
บ่เป็นหยังครับ
มันใกล้วัดมื้อนี้ไปฟังหมอลำซิ่งกับสอยดาวจังมา
บ่
เอาหดต้นไม้ ความ
บ่ลวงป่านนะ
ความปืนไม่แย่นุ่งไป สอยดาวฟังหมอลำซิ่งน้ำท่วมเอ้าไปใกล้วัดแล้วเนาะ
ใกล้กระสร้างบ่ลวง
แม่เรามันสิใกล้แนวของกัน
อ๋อน่าอยู่ตีนวัดแม่
กันอยู่โรงครัวนี่คืออยู่
ว่าจะไปเท่าๆเราง่ายแต่น้ำขั้ว
อยู่โรงครัวเลย เก็บไป
ไปเห็นหนังเลยหรอก
อืม ก็จังว่าแล้ว
เห็นหนังเขาบ่ได้ ได้ก็ฮอกเขา
เขาปานใดก็ยากที่เขาอยู่หน้าโอ้ย เจ้าใหญ่ก็กินในบ้านกินอยู่หันงองงงออยู่
ว่า อาจารย์ไม่อยู่